อ่ะใส่แมสก่อนเดี๋ยวโดนว่า โอเค อันนี้ผ้าเปลี่ยนสี เวลาเราสะบัดใช่ไหมครับเราก็จับอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็สะบัดอันนี้จะยาวพอสมควร ก็สะบัดปุ๊บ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 ก็สะบัดไปเรื่อยๆ สีดำ เอาใหม่ อันนี้นั่งสะบัดเลยไม่ค่อยคล่อง ต้องยืนนิดนึงแต่ขี้เกียจยืนสะบัดอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะซ่อนอยู่ข้างในนึกออกไหมครับแล้วเราก็สะบัด ผ้าเปลี่ยนสี โอ้เข้ามาดูหนึ่งคนเฮ้ยวันนี้มาเร็วออกเร็ว มาโชว์นิดหน่อยแล้วก็จะออกแล้ว นะครับ เดี๋ยวกำลังทำให้คุณโกศลดูอ่ะเพิ่งมาอู้มา5 คนแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเยอะเดี๋ยวอาจารย์จะไปแล้วเอาใหม่ดูอ่ะไหนๆมาแล้วเดี๋ยวก็โดนอ่ะอีกทีนึง จับอย่างนี้นะเธอ แล้วอ่ะสวัสดีครับใช่ถูกต้องแห่งตลาดนัดจตุจักรแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปนั้น20 บาทนะครับเดี๋ยวทอน30เหนื่อยเจอโควิดแล้วโคตรเหนื่อยเลยหาแม่อะไรก็ไม่รู้ ไปไม่คุ้มค่ารถ30นะครับขอบคุณครับอ่ะเอาใหม่ พลิกผ้าเปลี่ยนสี ตอนแรกมันสีอย่างนี้เราก็สะบัดอันนี้เป็นอุปกรณ์ สนใจก็เดี๋ยวไลน์เข้ามา ID ไลน์อาจารย์จดยัง 0932154994 มาถามได้อ่ะเอาไปจับสะบัดจึ๊บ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 สะบัดแรงๆเร็วๆเร็วๆเร็วต้องเร็วนิดนึงนะครับต้องเร็วนิดนึงถ้าเป็นไปได้ยืนที่อาจารย์นั่งทำมันก็เลยช้าหน่อย โอเค วันนี้ชุดนี้ เล่นสวยครับโอเคมันไม่ได้สวยหรอกมันเป็นอุปกรณ์เล่นไม่ได้ยาก นี่เอานี้จับตรงนี้ใช่ไหมในนี้จะมีอยู่มันซ่อนอยู่ในนี้เราก็จับอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นกลเวทีนะครับกลเวที นะครับจับพอจับเสร็จแล้วเราก็สะบัด แต่สะบัดเร็วๆสะบัดจนเมื่อยมือเนี่ยแหละดึงลุกสะบัดเอาไปสะบัดชุบ ดูนะเอาสะบัด ลุก แล้วก็มาพันที่คอ โอเควันนี้คงไม่ได้นั่นเดี๋ยวที่กำลังทำให้คุณโกศลดู เขาสั่ง ช่วงนี้ไม่มีเวลาอยากคุยกับพวกเธอนานๆแต่ไม่รู้จะทำยังไง ไปคุยที่ไลน์ทิ้งโทรศัพท์เธอมาก็ได้เดี๋ยวครูโทรกลับไปเองถ้าว่างนะครับ โอเคโชคดี